คนขับรถโดยสารประจำทางในจีนจอดรับเด็กป่วยหมดสติและเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะซึ่งแพทย์บอกนะคะว่าถ้าช้าไปกว่านี้สมองและหัวใจของเด็กอาจจะขาดออกซิเจนได้ค่ะ เหตุการณ์ถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ 18 ตุลาคมค่ะโดยกล้องที่ติดอยู่ภายในรถบัสโดยสารประจำทางซึ่งวิ่งอยู่ภายในเมืองซิปโปของมณฑลชานตงทางภาคตะวันออกของจีน มีสตรีคนหนึ่งออกมารอรถโดยสารและร้องขอให้คนขับรถช่วยนำบุตรสาวของเธอซึ่งกำลังป่วยหมดสติไปส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงก่อนที่คนขับจะตัดสินใจงดรับผู้โดยสารและเร่งนำเด็กไปส่งโรงพยาบาลค่ะ อาการล่าสุดของเด็กนั้นได้รับการเยียวยาจากแพทย์จนฟื้นแล้วค่ะโดยแพทย์บอกว่าหากนำเด็กมาช้ากว่านี้สมองและหัวใจจะขาดออกซิเจนไปเลี้ยงจนเสียชีวิตได้ ส่วนผู้เป็นแม่นั้นบอกว่าก่อนหน้านี้เธอไม่สามารถหาแท็กซี่นำตัวลูกสาวไปส่งโรงพยาบาลได้ค่ะจึงตัดสินใจร้องขอคนขับรถโดยสารคันนี้ที่ยอมนำลูกเธอไปส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลาค่ะ